นะครับ อันนี้เป็นปั๊มที่เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็คือปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ มวลน้ำประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวปั๊มกันใกล้ๆนะครับ นี่คือตัวปั๊มนะครับ เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ซึ่งเรา ดูดน้ำนะครับ จากนอกสวนนะครับ อันนี้เป็นท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว เข้าปั๊มแล้วก็ออกไปที่ไปลงสระของเราในสวน เดี๋ยวเราไปดูมวลน้ำมันก่อนนะครับ ขณะนี้นะครับ เวลาประมาณบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมง แดดก็ยังแรงอยู่นะครับ น้ำที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณครึ่งท่อนะครับ ไม่เยอะมาก แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้เราเปิดนะครับ เปิดเครื่องไว้ตั้งแต่เที่ยงแล้วครับ ตอนนี้สามชั่วโมงละก็ไหลประมาณนี้ให้มันไหลไปทั้งวันเลย แดดมาก็ทำงานนะครับ ไม่มีแดดก็หยุดทำงานไป แล้วส่วนของสเปคเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกัน ในส่วนของสเปคเครื่องนะครับตรงนี้เขียนว่า DC นะครับ DC Solar Pump นะครับ กำลังไฟที่ใช้นะครับคือหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ สิบสองโวลต์ DC นะครับ speed นะกำลังรอบทำอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ สูงสุดนะครับ Outlet คือท่อออกขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ Head Max คือสามารถส่งได้สูง สิบห้า เมตรนะครับ ส่งน้ำขึ้นแท้งได้ สิบห้า เมตรนะครับ อ่า current อันนี้กินไฟนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สิบสาม แอมป์นะครับ Max โฟร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีขั้วบวกลบก็คือใส่ไฟอันนี้นะครับ ซึ่งเรานะครับ เข้าหัว นะครับ นี่ตามนี้เลย เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ไปเรียบร้อยแล้วครับ กันน้ำนะครับ กันน้ำ ตอนนี้ปั๊มก็ทำงานอยู่นะครับ จับได้ไฟไม่ดูดนะครับ ส่วนท่อนะครับ ท่อที่ดูดนะครับ เราก็ต่อข้อต่อยูเนียนหนึ่งตัวนะครับ เพื่อ เพื่อว่าเอามาล้างทำความสะอาด ปลายหัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลก แล้วก็ใส่ไฟเส้นนี้นะครับ เป็นสายไฟที่โยงไปที่นู่นตรงนู้นนะครับ แผงควบคุมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือตู้แผงควบคุมของเรานะครับ เราไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เป็นง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ เราต่อผ่านเบรกเกอร์ตัวเดียว สายไฟนะครับ ที่ต่อจากปั๊มน้ำเมื่อกี้นะ ที่บอกไปคือสายเส้นนี้นะครับ นี่ เข้ามาเข้ามาเข้ามา แล้วก็ มาที่เบรกเกอร์หนึ่งตัวนะครับ เบรกเกอร์ อันนี้เปิดอยู่นะครับ เปิดอยู่จะมีสีแดงแบบนี้นะ แล้วก็เข้ามาที่ตัว terminal นะครับ ข้างบนนะครับ ไปไหน ข้างบนมา มา มา เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ยิงตรงไปที่แผงนะครับ แผงที่อยู่บนหลังคาเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่หลังนะครับ ตอนนี้นะครับ เราต่อเบรกเกอร์ไว้สองตัวนะครับ ตัวแรก ก็คือน้ำพุนะครับ น้ำพุอยู่ตรงนู้น เห็นปะไกลๆนู่นน่ะ อ่าเดี๋ยวซูมให้ดู อันนี้เราปิดอยู่นะครับไม่ได้เปิดนะ เพราะว่าเราเปิดตัวนี้นะครับนี่เราดูดน้ำเข้าสวนอยู่นะครับ กำลังไฟมันไม่พอนะครับ แผงตัวนี้มีกำลังแค่สองร้อยห้าสิบวัตต์เท่านั้นเองนะครับ เป็นแผงมือสองนะครับ มาเดี๋ยวเรามา test กัน เราปิดก่อนนะ ปิด ปิดปุ๊บแล้วมาดู เห็นไหม น้ำหยุดไหลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเบรกเกอร์ ตัวนี้นะครับ ที่อยู่น้ำพุในสระนะครับ เปิดขึ้น ปุ๊บ แล้วมาดู นี่ ไปเดินเดินไปดูใกล้ดีกว่า น้ำพุตัวนี้นะครับ อ่าเป็นปั๊มเป็นปั๊มจุ่มนะครับอยู่ตรงนี้เองนี่ ปั๊มจุ่ม DC ยี่สิบสี่โวลต์นะครับกินไฟประมาณห้าแอมป์นะครับกินไฟน้อยกว่าปั๊มยี่สิบสี่โวลต์นะครับกินไฟน้อยกว่านะครับกินแอมป์น้อย ส่วนถ้าเป็นปั๊มสิบสองโวลต์นะครับแบบนู้น จะกินแอมป์เยอะนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้กินไปสิบสามแอมป์เลยนะครับ ปั๊มนี้ก็เปิดออกซิเจนให้ปลาในสระนะครับเพราะว่าเราเพิ่งจะสูบน้ำเข้ามาใหม่นะครับสีน้ำเปลี่ยนแล้วเห็นปะเดี๋ยวปลาจะน็อกน้ำนะครับ ก็เปิดออกซิเจนช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูภาพมุมกว้างกันบ้างนะครับอันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่เราติดตั้งเอาไว้จะมีอยู่สองแผงนะครับที่เรายึดอ่ายึดกับ rack นะครับ rack บนหลังคาแผงแรกนะครับแผงซ้ายมือนี้นะครับเป็นแผงเล็กนะครับ อ่าเป็นขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์ เป็นแผงมือหนึ่งนะครับที่เราใช้ชาร์จชาร์จลงแบตนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับอีกทีหนึ่งนะชาร์จแบตเพื่อจ่ายให้ไฟตอนกลางคืนนะครับส่วนแผงใหญ่ที่เห็นนะครับแผงใหญ่นี้ทางขวามือนะเราใช้ในการต่อตรงเข้าปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำขนาดสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเป็นแผงใหญ่แผงมือสองนะครับกำลังแอมป์ก็จะจ่ายน้อยนะครับอาจจะไม่เต็มหรอก เพราะเป็นของมือสองนะครับไม่ต้องคิดมากอะไรนะครับใช้กับปั๊มน้ำส่วนระบบแบตนะครับเราใช้เป็นแผงใหม่นะครับจะได้จ่ายแอมป์เข้ามาเต็มๆเลยไป เดี๋ยวไปดูตู้ control กันดีกว่าเนาะ
เราก็ตั้งตู้ control ไว้ข้างๆกันเลยนะครับจะได้ ใช้งานง่ายๆซ่อมง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราจะแยกนะครับแยกแผงสองแผงนะครับแยกกันอย่างชัดเจนเลยเราจะไม่รวมกันนะครับ สำหรับการต่อใช้งานปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับต่อตรงนะครับ ต่อตรงระหว่างแผงกับปั๊มน้ำนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับ แดดไม่ค่อยแรงมาก น้ำก็จะออกมาค่อยเต็มท่อนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ เราไม่ซีเรียสนะครับ ก็ปล่อยแบบนี้แหละให้มันทำงานไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงต่อวันนะครับ ปล่อยทิ้งไปเลย ตอนนี้น้ำก็ใกล้จะเต็มบ่อแล้วนะครับ เราเปิดแบบนี้มาสองสามวันแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าล้นบ่อนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เราทำระบบ นู่นเราฝังท่อตรงนู้นไปแล้วนะครับ เป็นท่อลอยนะครับ ถ้าน้ำมาถึงท่อมันก็จะเลยออกไปนอกท่อนะครับเดี๋ยว พาไปดูนิดหนึ่งก็ได้ นี่นะครับ เราฝังท่อไปแล้วนะครับ เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ เรากำหนดขนาดนะครับ ระดับน้ำแล้วนะครับ ก็คือ ถ้าระดับน้ำมาถึงประมาณเกือบเกือบจะขึ้นริมตลิ่งนะครับ มันก็จะ ล้นท่อนะครับ ถึงท่อพอดีแล้วมันก็จะล้นออก ไปที่คูข้างนอกนะครับ ประมาณนี้ นี่นี่เป็นคูเราเลี้ยงต้นกระจับเอาไว้นะครับนี่ที่เห็นนะครับเล็กๆนะเป็นต้นกระจับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัดจบมาแค่นี้แล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใคร จะเอาไปประยุกต์ใช้ในส่วนของตัวเองนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ต่อไม่ยากอะไรเลยนะครับ ปั๊มน้ำหนึ่งตัวแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ข้อต่อพวก พี วี ซี ต่างๆนะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ สายไฟ ที่ต่อมายังปั๊มนะครับ ก็เป็นสายไฟ ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องให้มันรองรับขนาดกระแส สิบสาม แอมป์ได้นะครับ สายไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ ไปยังเบรกเกอร์นะครับ ควรใช้ขนาด สี่นะครับ ขนาดสี่ เบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อป้องกันสายมันร้อนเกินนะครับ เดี๋ยวจะเกิดไฟไหม้อันตรายนะครับ ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็ตัดจบไปแค่นี้แล้วกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็คอยติดตามกันดูนะครับ หรือถ้าใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ทักมาสอบถามกันได้ หรือว่าคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ